จิตภาวนา เราตรวจดู เราอยากได้ความสุข ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าใครๆในโลก เกิดมาก็อยากได้ความสุข ทำไมเราอยากได้ความสุข ความสุขมีประโยชน์อะไร เอาไปทำอะไร อันนี้ก็น่าจะยิบยกมาคิดพิจารณาดูใครๆเกิดมาก็แสวงหาความสุข ที่เราได้จากความสุขนี่เป็นที่บ่งบอกว่าทุกคนเกิดมามีความทุกข์ เหมือนกับ เกิดมา หรืออากาศมันร้อน จึงแสวงหาความเย็น ที่เราแสวงหาความสุขดิ้นรนทั้งสัตว์ทั้งคนต่างๆก็เพราะมันมีทุกข์นี่เอง ถ้าทุกข์ไม่มีแล้วเราก็ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไร เราก็นั่งก็สบายนอนก็สบายเดินก็สบาย แต่เดี๋ยวนี้ทุกข์ ตั้งแต่เกิดมาเกิดมาแล้วก็ไม่มีใครนอนเฉย ตั้งแต่ออกมาทั้งดิ้นทั้งร้องไห้ นี่จะได้เห็นชัดธรรมะ ที่พระองค์ทรงตรัสรู้ เป็นสัจธรรมที่เรียกว่าความเกิดเป็นทุกข์ มีบาลีรับรองว่าชาติปิทุกขา แต่ เรายังไม่แจ้งชัด จึงยังรับไม่ได้เพราะขาดสมาธิ เพราะขาดสมาธิ ขาดปัญญา ขาดการพินิจพิจารณาตรวจตราและแก้ไขให้ถูกต้อง พอทุกข์เกิดขึ้น เราก็หาวิธีแก้ทุกข์ คือสะสมวัตถุ นึกว่า ชีวิตอยู่ด้วยอาหารก็ได้อาหาร สะสมอาหาร ปัจจัยสี่ สะสมถ้ามีเครื่องนุ่งห่มแล้วก็นึกว่า เพียงพอก็นึกว่าได้ความสุข มีที่นอนสบายแล้วก็จะได้ความสุข มีอาหารบริโภค นั้นจะได้ความสุขมียาบำบัดโรคจะได้ความสุข เดี๋ยวนี้อาหารก็มีอยู่แล้ว เราได้ความสุขแค่ไหนเรื่องอาหาร เราพิจารณา เรามีที่นอนได้ความสุขแค่ไหนเราได้นอนอยู่ได้นานแค่ไหน เรามีเครื่องนุ่งเครื่องห่มเพียงพอป้องกันปกป้องหรือแต่งตนแต่งตัว สิ่งเหล่านี้ได้ความสุขแค่ไหนถาวรแค่ไหนยึดได้แค่ไหน ยาก็มีทั่วไปทั่วประเทศ แต่มันแก้โรคได้แค่ไหน มันหมดปากมากน้อยเท่าไหร่ อาหารถึงแม้ว่าเราได้กินอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็หิวอยู่ตลอดเวลาไม่มีเพียงพอไม่มีว่าจะอิ่ม จนถึงวันตาย ยาถึงแม้ว่าจะมีมากเท่าไหร่คนก็เป็นโรคอยู่อย่างนั้น มีเจ็บมีปวดมีป่วยอยู่อย่างนั้นอยู่ทั่วไปทุกแห่งทุกหน พิจารณาดูให้มันชัด เมื่อได้ยินแล้วให้ดูที่ใจเราไม่ไม่ต้องฟังแต่เสียงพูด เมื่อพูดถึงเรื่องเกิดแล้วเราก็เราก็เกิดมาทุกๆคน เราก็บริโภคอาหารทุกคน เราก็หิวโหยทุกคน เราก็แสวงหาผ้าเครื่องนุ่งห่ม มีใดนุ่งห่มใช้สอยทุกคน เราก็มีบ้านที่อยู่ที่พักทุกคน เราก็มีหมอมียา รักษาทุกคนนี่ชีวิต ก็นึกว่าเพียงพอนึกว่าจะมีความสุข แต่ถึงอย่างนั้น ความทุกข์ก็ยังมีอยู่ ทั้งในร่างกายตลอดถึงจิตใจ นี่พูดแต่เพียงร่างกายก่อนอาหารของร่างกาย พิจารณา วันนี้อยากให้เราทั้งหลายมาภาวนาตรวจ เรื่องคำสอนพระพุทธเจ้าว่าความเกิดนี่เป็นทุกข์ แต่เราก็พยายามที่จะแก้ทุกข์เราแก้ได้แค่ไหนหรือโลกเขาแก้ได้แค่ไหนมายาวนานแล้ว พยายามค้นคว้า แต่พระพุทธเจ้าพระองค์พูดพูดอย่างนี้ ต่างความเห็นกับโลก แม้เราเกิดมาก็เกิดมาก็ร่าง อัตภาพร่างกายของเราก็ มีความแก่เหมือนกับเราสวดเมื่อกี้แก่ชราไปทุกวันทุกวัน มีความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บมีอยู่ตลอดเวลา ถูกร้อนมากก็ เจ็บหนาวมากก็เจ็บป่วย หิวมากก็เจ็บ มีแต่อันตรายของชีวิตรอบด้าน นั่งมากก็เจ็บนอนมากก็เจ็บเดินมากก็เจ็บ นี่เป็นความจริงไม่ใช่ยกโทษนะเราอยากจะรู้ธรรมะของจริงเราก็ต้องเปิดเผยความจริงอย่าปกปิด คำปกปิดความจริงเป็นมายาของกิเลส ไม่อยากให้เรารู้ อยากให้เรา เอาอาสวะไว้ดองจิตใจให้เราไม่ฉลาดอยู่นั่นน่ะไม่เห็นความจริง เราก็จะได้หาหนทางสลัดออก แต่มันปกปิดไว้ ดี พระพุทธเจ้าพระองค์เปิดประตูครั้งแรกเลยอริยสัจ พระองค์มาเปิดประตูให้เราทั้งหลายได้สอดส่อง ได้ดูได้เห็นนับว่าเราโชคดีไม่มี ใครสอนอย่างนี้ไม่มีสถาบันไหนเปิดสอนอย่างนี้เลย ไม่มีสถาบันไหนว่าการเกิดเป็นทุกข์ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นพระองค์พูดเปิดเผยความจริงในข้อนี้ เราทั้งหลายลองพิสูจน์ทดลองความจริงหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เพื่อแจ้งชัด จริงหรือไม่ แต่เรากำหนดยกอันนี้ขึ้นมาถ้าเรามาภาวนายกเรื่องนี้แหละมาภาวนา มาเพ่งดูเกิดก็คือหมายถึง ตัวเรานั่งอยู่นี่แหละ ผมขนเล็บฟันหนังนี่ทั้งหมดนี่เรียกว่าเกิด เราจะได้ความรู้ละเอียดว่าเราเกิดทุกวันตายทุกวันเราจะได้เห็นเพราะภาวนานี่ ไม่ใช่เกิดเป็นออกจากครรภ์อย่างเดียว มันเกิดทุกวันน้องตา เราเคยบริโภคมาแต่ก่อนแต่ก่อนนี่กลับมาช่วยไม่ได้เลย หรือลึกมาช่วยไม่ได้ไม่เหมือนธรรมะ นี่เป็นส่วนหนึ่งเราทั้งหลายควรกำหนดรู้พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ เรื่องเกิด ชาติปิทุกขา การรู้อันนี้มีประโยชน์อย่างไรกำจัดความไม่รู้ตัวอาสวะเนี่ย ตัวสมุทัย สมุทัยอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่เราไม่จิตที่ไม่ยังไม่ฉลาดไม่ได้รับการอบรมไม่ได้อย่างถูกต้องนี่เอง กามสวะไม่รู้ความจริงในเรื่องกาม ภวาสวะไม่รู้ความจริงในเรื่องภพ อวิชชาสวะไม่รู้ความจริงของ ธาตุขันธ์ของเราที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เรามัวแต่ไปหาบำรุงอย่างอื่นหาแก้ทุกข์แก้อย่างอื่นโลกเขาแก้มายาวนานแล้วไม่มีใครอิ่มไม่มีใครพอไม่เห็นแก้ได้ไปถึงไหนสถาบันการศึกษาอยู่ทั่วโลก เพื่อจะแก้ทุกข์ให้ราบคาบก็ยิ่งเพิ่มทุกข์ขึ้นมาอีกแก้ไปเท่าไรยิ่งมี มลพิษภวะพิษเกิดขึ้นในโลกยิ่งจะเป็นอันตรายของชีวิตมนุษย์ชน แผ่นดินก็มีพิษน้ำก็มีพิษอากาศก็มีพิษ นี่หรือ วิวัฒนาการของโลกไปหาพิษไปหาภัยอย่างนี้หรือ อันโรคก็เกิดขึ้นใหม่ๆที่เป็นอันตรายของชีวิต นี่หรือปัญญาของ ของโลกที่วิวัฒนาการ ทีนี้เรามาดูปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดง ประกาศไว้ว่าความเกิดเป็นทุกข์พระองค์จะพ้นจากทุกข์ก็เพราะมารู้ทุกข์ซะก่อน ถ้าไม่รู้ความจริงก็หนีไม่พ้นจะไปยังไงพ้น เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเอาหลักมูลอันนี้ที่เกิดทุกทุกคน เกิดมาแล้วก็แก่ทุกทุกคน แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย สิ่งที่เกิดแก่เจ็บตายพระองค์มาวิจัย มาวิจัยรูป พระองค์พบว่ารูปนี้มีธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม แม้จะเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเป็นเนื้อพระองค์ก็มองเห็นอันนี้ธาตุดิน น้ำดีน้ำเสลดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำมูกน้ำมูดน้ำลาย สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุน้ำที่มีอยู่ในร่างกายของเรา ธาตุลมก็ลมหายใจเข้าออก ธาตุไฟก็ความอบอุ่นทั้งภายในภายนอกอยู่ได้ ถ้าไม่มีความอบอุ่นเราก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีธาตุลมก็อยู่ไม่ได้ไม่มีน้ำก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงบริโภคใช้สอยน้ำอยู่ตลอดเวลา อาหารธาตุดินพวกผักพวก นี่ต่างๆมาบำรุงแร่ธาตุในร่างกาย ธาตุดินมีธาตุอะไรมีธาตุเหล็กธาตุทองเหลืองทองแดงมีอย่างไรในร่างกายของเราก็มีอย่างนั้น เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบ มาสองพันกว่าปีแล้ว แต่การพบของพระองค์ พระองค์ต้องการพ้นจากทุกข์ ไม่ได้สร้างแบบโลก เพราะว่าเราก็มีความแก่เป็นธรรมดาแล้วเราก็ยังแสวงหาสิ่งที่แก่ก็เท่ากับแสวงหาทุกข์ อะไรเล่าไม่แก่อะไรเล่าไม่ ชำรุดทรุดโทรม มีชีวิตเนี่ยชีวิตก็ชำรุดทรุดโทรมตลอดเวลามีร่างกายก็ร่างกายชำรุดทรุดโทรมตลอดเวลา ได้บ้านเรือนก็ชำรุดทรุดโทรมได้รถก็ชำรุดทรุดโทรมได้ผ้าผ่อนท่อนสบายก็ชำรุดทรุดโทรม แต่งงานมีเมียมีสามีมีภรรยาก็ล้วนจะได้ของแก่ ของชรา ของเจ็บใครไม่เจ็บใครไม่แก่ไม่ชรามีไหม ก็ได้ของตายได้ เท่ากับเมื่อได้แล้วเราก็จะต้องพลัดพรากกับทุกข์อีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์คิดเห็นถ้าอย่างนั้น สิ่งที่แก่พระองค์ก็อะไรแล้วแก่ พระองค์ก็ดูผมก็พิจารณาผม เอ๊ะผมเป็นเราหรือทำไมเราจะต้องแก่เหมือนกับผม เราคืออะไร นี่ หนัง ชราทรุดโทรมตลอดถึงแตกดับเนี่ยทำไมเราจะต้องตาย เมื่ออันนี้เป็นธาตุแล้ว แยกไปแล้วมาพบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตา เรื่องอนัตตานี่นักวิทยาศาสตร์เขาก็ค้นพบเขาก็แยก ที่วัตถุที่เป็นก้อนเป็นใหญ่ๆดินก็ตาม ก้อนหินก็ตามเมื่อแยกไปจนละเอียดไปละเอียดไปละเอียดที่สุดแล้วก็เป็นปรมาณู เมื่อแยกละเอียดกว่านั้นก็เป็นพลังไม่ใช่ตัวตนไม่มีชีวิตไม่มีชีวะอยู่ในที่นั่นเลย นี่อนัตตา พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบแล้วนิสัตโตนิชีโวสุญโญท่านว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเป็นของเรา องค์เทศมานานแล้วข้อนี้นะ ไม่ใช่เพิ่งมา นี่แต่นี่ตั้งสองพันกว่าปีแล้ว พระองค์ไม่ได้เครื่องมือที่ไหนไปรู้เลยเครื่องมือคือศีลสมาธิปัญญาคือมรรคนี่เอง ประกอบไปด้วยองค์แปดนี่แหละเป็นทางแก้ทุกข์ถ้าจะแสวงหาก็แสวงหามรรค ถ้าจะเจริญก็มรรคอันนี้อันนี้เป็นทางที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย พึ่งได้ตลอดเวลา ระลึกได้ไม่เคยหมดไม่เคยสิ้น เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย พยายามนำไปพินิจพิจารณา พิจารณาเรื่องชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์นี่อยาก ให้ พิจารณาทุกอิริยาบถ เราเมื่อเราเราเกลียดทุกข์เราไม่ต้องการทุกข์ เหมือนกับเรา เกลียดแผลหรือหมอ ไม่ต้องการแผลจะต้องรักษาจะต้องพยาบาลจะต้องชะล้างตลอดเวลาเดี๋ยวมันก็จะหายฉันใด เมื่อเราไม่ชอบทุกข์แล้วอย่าไปรังเกียจทุกข์ เหมือนกับเราไม่ชอบแผลนี่จะต้องพิจารณายิบยกขึ้นมาพระพุทธเจ้าพระองค์ ออกจากทุกข์ด้วยแบบพิธีหมอ หมอจะตรวจ คนเขาไม่ได้ตรวจอยู่ที่สวยสวยงามงามที่มีกำลังเขาไม่ได้ตรวจนะโรคมีอยู่ตรงไหนสิ่งไม่สะอาดสกปรกหรือสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นแก่ร่างกายเขาไปดูตรงนั้น เพื่อกำจัดออกร่างกายจะได้แข็งแรงชั้นใด สิ่งที่ทำให้จิตเป็นทุกข์มีอะไรบ้าง ตรวจเห็นทุกข์อะไรก็ชำระออกชำระออกชำระออกจนจิตถึงธาตุแท้ ธาตุเดิมธรรมธาตุแท้ ถึงธรรมธาตุอันบริสุทธิ์นี่ ทีนี้มาถึงธาตุนั้นแล้วป่าช้าก็ไม่มีโรงพยาบาลก็ไม่มีท้องไส้ที่จะบริโภคสะสม ความโลภก็ไม่มีโกรธก็ไม่มีหลงก็มีมันโกรธเอาอะไรมันจะโลภเอาอะไร เพราะมัน ต่างคนแยกอยู่เป็นอิสระเฉพาะตนเฉพาะตนมันไม่เกี่ยวข้องแล้ว ธาตุก็สักแต่ว่าธาตุดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม ไม่เกี่ยวข้องเมื่อแตกดับไปแล้วก็ เป็นสภาวะธาตุสภาวะธรรม จิตเป็นธาตุรู้ก็มีธาตุรู้เหมือนกับธาตุดินมันก็แท้เป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกับกับใครเลย ธาตุน้ำก็เป็นธาตุน้ำอย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องเดี๋ยวนี้ ที่มันทุกข์ที่มันดิ้นรนที่มันนี่ก็เพราะจิตไม่ฉลาดนี่เองไปยึดอันนั้นไปยึดของที่ไม่เที่ยงก็เอะอะโวยวายไปยึดของ ที่กระทบกระเทือนก็ทุกข์ไปยึดแดดก็ก็ว่าติว่าแดดร้อน ไปยึดรูปรูปไม่เที่ยงก็ไปติว่ารูปไม่เที่ยงติว่าหิว แต่เราก็ไม่เบื่อหน่ายแล้วอยากได้รูปเนี่ย เรียกว่าไม่ฉลาด ถ้าจริงๆนะเราต้องพิจารณาให้ถึงธาตุแท้ วิธีจะถึงธาตุแท้อย่างละเอียดนั้น ต้องเจริญตามทางที่พระองค์ได้ปฏิบัติมาแล้วมีทางเดียวเรียกเอกายมรรคมีทางเดียว เอกายมรรคโค สัตตานังวิสุทธิยาเป็นทางหมดจดของสัตว์ทั้งหลาย ถ้าใครทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ทางเดียวนั้น เมื่อแยกแล้วประกอบไปด้วยองค์แปด หรือเปรียบเหมือนว่าโรคประเภทนี้นะ ต้องเอายา สำคัญสำคัญ มาปรุงรวมกัน ผสมเป็น ร่วมกันบริโภค เพราะแต่ละอย่างนั้น มีพลังสามารถกำจัดโรคที่มีอยู่ ในร่างกายของเราเพียงพอ สามารถกำจัดให้สิ้นเชิงได้ฉันใด มรรคประกอบไปด้วยองค์แปดแต่ละอย่างนั้นเป็นพลังสามารถจะรักษาจิต คุมจิตให้หมดจดบริสุทธิ์ได้ไม่มีบกพร่องไม่มีขาดไม่มีเขินสามารถกำจัดมลทินคือความมัวหมองได้สิ้นเชิง มรรคประกอบไปด้วยองค์แปด อย่าไปดูในตำรานะ มรรคประกอบไปด้วยองค์แปดที่ย่อลงมาอีกคือสาม ศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่ตัวหนังสือ ไม่ใช่เสียงพูด แต่ ศีลคือกาย รักษากาย สัมมากัมมันโต ศีลรักษาวาจา สัมมาวาจา ให้ทำการงานชอบให้พูดชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพชอบ นี่แหละเป็นมรรค การดำเนินการปฏิบัติ ชีวิตความเป็นอยู่จะทำการงานใดๆก็ต้องระลึกในการชอบ จะพูดอะไรก็ต้องพูดระลึกเสียก่อนตรวจดูให้มันถูกทางอย่าให้มันนอกทางการบริโภคก็บริโภคให้อยู่ในขอบในเขต อย่าให้มันเกินเขตเกินแดน ถ้าหากว่าคนป่วยคนใดเชื่อหมอแล้วก็ปฏิบัติ ตามหมอโรคย่อมหายแน่นอน ถ้าฝ่าฝืนคะนองไม่เชื่อหมอแล้วรับรองไม่หาย นับรองไปไม่ถึง ไปไม่ตลอด อันนี้ส่วนกายส่วนวาจา ส่วนใจทีนี้สัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปนิใจอบรมใจ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาสามารถจะทำกายให้บริสุทธิ์ไม่มีโทษเกิดขึ้นจากการกระทำสัมมาวาจาก็ทำให้วาจานี่บริสุทธิ์ตลอดถึงการเลี้ยงชีพเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ให้มีกายมีวาจาอันนี้คือ ควบคุมกันให้บริสุทธิ์เรียกว่าศีล จิตใจเวลา คิดนึกอะไรก็ต้อง ดำริชอบเรียก สัมมาสังกัปโป ดำริหาหนทางออกจากทุกข์ดำริ เรื่องให้เกิดความรู้เห็นชอบ เนกขัมมวิตกดำริออกจากกองทุกข์พยาบาท อัพยาปัจโช ดำริไม่พยาบาท ดำริอวิหิงสา กัปโปดำริไม่เบียดเบียน ในการไม่เบียดเบียนกันนี่ดำริชอบมีกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นเราจะดำริ แล้วก็ดำริเพื่อออกจากความเกิดแก่เจ็บตายอย่ายินดีหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสเมื่อเราภาวนาพิจารณาตัวนี้เป็นตัวเกิดแก่เจ็บตายแล้วเห็นโทษเห็นภัยแล้วทำจิตใจให้สงบ มาภาวนาพอจิตใจสงบได้ความสุขเราพบความสุขแบบใหม่ ไม่จำเป็นจะต้องมีกามเราก็ได้ความสุขเพียงพอ ไม่ต้องมีอันของที่เกิดแก่เจ็บตาย เราได้อมตะสุข ได้จาก สมาธิได้จากฌานจากสมาบัติ ได้จากการรักษาศีลก็ได้ความสงบในส่วนหนึ่งไม่มีเวรไม่มีภัยที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมา รักษาวาจาที่พูดชอบก็ไม่มีเวรไม่มีภัยก็ได้ความสงบของวาจา เราเพียรชอบพยายามชอบเลี้ยงจิต อบรมจิตใจให้ชอบก็ได้ความสงบทางจิตใจได้ความสุขทางจิตใจ เมื่อรวมพลังแล้วสร้างปัญญาขึ้นมาแล้วเห็นความสิ่งที่อริยสัจธรรมเกิดความเบื่อหน่ายในเรื่องแก่ๆในเรื่องเจ็บๆในเรื่องตายๆเห็นโทษเห็นความสุขที่เกิดขึ้นจากจิตสงบแล้วก็ทิ้งได้ทีนี้ เรา ไม่เห็นพระอริยะองค์ไหนกลับมาครองบ้านครองเรือนอีกมายินดีในอันธาตุในขันธ์นี้อีก ถึงแม้พระพุทธเจ้าจะมีสมบัติ ครองราชสมบัติอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์พระองค์ก็ สลัดทิ้งได้ไม่ สงสัยเลยไม่มีใครกลับมาเกี่ยวข้องอีกเลยเศรษฐีมหาเศรษฐี สาวกที่ ปฏิบัติตามพระองค์คราวนั้นไม่มีใครกลับมาอีกเลย มายินดีมีแต่ทิ้งดับขันธ์ปรินิพพานเพราะความสงบที่เกิดความสุขมันพ้นจาก เวรพ้นจากภัยพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายพ้นจาก การงานอันวุ่นวายทะเลาะวิวาทกันอยู่ในโลกนี้ จะมีความสุขแค่ไหนเราตรวจดูที่ร่างกายนี้พึ่งได้แค่ไหนจิตใจของเราถ้าไม่อบรมแล้วพึ่งได้แค่ไหน ถ้าเราอบรมได้ความสงบ อย่างแท้จริงแล้ว นั่นแหละเราจะพึ่งได้เรียกอัตหิอัตโนนาโถ เราเป็นที่พึ่งของตนนี่เราพึ่งได้เลยเมื่ออบรมจิตได้ดีแล้วจิตก็กลายเป็นธรรม สุปฏิปันโนจิตก็ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงญายะปฏิปันโนปฏิบัติ ชอบ สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติควรที่จะสำเร็จพ้นจากทุกข์ เนี่ย จิตก็กลายเป็นธรรมธรรมก็กลายเป็นจิตไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีใคร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นธาตุอันเดียวกันจิตอันเดียวกัน เป็นธาตุเดียวไม่มีสองไม่มีเรื่องกระทบเพราะมันเป็นอันเดียวไปหมดแล้ว ก็ไม่มีกระทบเหมือนกับเรา เราตบมือข้างเดียวไม่มีเสียงเลย นี่เมื่อสลัดหมดแล้วเหลือแต่อันเดียวเพราะฉะนั้นพระนิพพานมีอันเดียว ไม่มีสองถ้ามีสองแล้วก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นเราต้องสละให้จะให้มีสอง ให้เหลืออันเดียว เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำให้ดีสติ